สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ตุ๊กอีกครั้งนะคะ กับรายการเซลล์มาช่วยขายรถค่ะ by TK Good Car ถนนกาญจนาภิเษกกันนะคะ วันนี้นะคะมีรถนะคะ สภาพนะคะ ใกล้เคียงป้ายแดงอีกแล้วนะคะ ขอนำเสนอเลยจ้ะ รถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ภายนอกภายในเป็นยังไง น่าใช้แค่ไหน สมญานามว่ามันเป็นรถถึกสมบุกสมบันแห่งปีจริงหรือเปล่า มาชมกันค่ะสำหรับรถ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ Altis นะคะมันจะทำอยู่ทั้งหมดรู้สึกจะเป็น สาม เครื่องยนต์นะ มันมีทั้งตัว หนึ่งพันหกร้อย มันมีทั้งตัว หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็มีทั้งตัว สองพัน แล้วก็รู้สึก generation ล่าสุดเนี่ย มันจะทำตัวไฮบริดออกมาแล้วเนาะ แต่คันนี้นะคะมันจะเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะบอกว่าอันนี้คันนี้พี่ตุ๊กก็ใช้ตัวนี้นะ ขนาดพี่อยู่ในวงการรถมานานนะคะ พี่ยังต้องซื้ออันติสไว้ใช้เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ค่าบำรุงรักษาอย่างถูกเลยนะ แล้วก็การดูแลค่อนข้างง่าย จะขึ้นเหนือล่องใต้ จะขับไปใกล้หรือไกล พี่ตุ๊กบอกเลยว่า โอ้โห สุดยอด มัน มันทนจริงๆ แต่สำหรับคันนี้ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้แฟนๆ ผู้ชมทางบ้านในรายการเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ลองมาดูกันว่า ถ้าจะหารถนะคะ segment หรือว่า sizing ขนาดนี้นะคะ ไว้ใช้สักคันหนึ่งอ่ะ ตุ๊กอยากจะเสนออันติสนะคะ ให้พิจารณาสักคันหนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรา หลังจากที่เราลงทะเลกันไปไกลแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน คันนี้นะคะ กระจังไฟหน้านะคะ เป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มี Daytime Running Light มาแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้วนะ เป็นตัวจะเรียกว่ายังไงดี มันเป็นตัวท็อปที่แฝงอารมณ์ของความสปอร์ตมาให้ ขับยังไงไม่ดูแก่นะ ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าดูแบบไม่เฉี่ยวไม่อะไรไม่ใช่นะคะ คันนี้ดูดูวัยรุ่นจริงๆนะ สีเนี้ยจะบอกว่าถ้าคนที่ขี้เกียจในการเปลี่ยนรถใหม่อ่ะ แนะนำให้ใช้สีนี้นะ ตัวพี่ตุ๊กเองก็ขับสีนี้เช่นกัน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสีบรอนซ์มันเป็นสีที่ดูแลง่าย ต่อให้รถเราอ่ะเข้าระยะ แปด ปี เก้า ปี สิบ ปี เชื่อไหมคะ สีก็ยังเป็นสีนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านล้อแม็กกันนิดนึงนะคะ เห็นไหม ในรุ่นย่อยที่เป็น อี เอส Sport นะคะ ล้อแม็กจะต้องเป็นลายนี้ไปนะ เป็นร่องดำนะคะ หน้าปัดเงานะคะ อันนี้แม็กแท้นะคะ จากโรงงานเลย ยางนะคะมาใหม่ให้แล้วนะคะ เป็นปีสัปดาห์ที่ สี่สิบหก นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นยางมิชลินแท้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดอกยังแน่นๆนะ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ บอกเลยนะ ยางใหม่รถก็ดีขับก็ดี ภาษีนะคะ ยาวๆถึงสิงหานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันทางด้านกระจกไฟเลี้ยวนะคะ กระจกไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ พับปรับไฟฟ้าด้วยนะ สัญลักษณ์โลโก้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ ต้องรีวิวดีๆนะ รีวิวแบบประมาทมากแล้วเขาก็ใช้เองด้วยนะ ไม่รู้จะคุยอะไรก่อน มาดูกันทางด้านตัวถังนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย รูกลมคมชัดนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คเรียงตัวแถวยาวนะคะ ครบครบทุกตัวเลยค่ะ ไม่เคยนับสักทีนะว่ามันมีกี่เม็ดนะ แต่รู้แต่ว่ามันมันต้องมีครบแหละเนาะ รถคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะคะ ยังไม่เคยมีรอยขันรอยขยับ รอยเขม่าละอองสีก็ไม่มีเลยนะ เพราะคันนี้ไม่ได้เก็บมานะคะ รอยสติกเกอร์เพจต่างๆนะคะ ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ไม่มีรอยแงะ รอยแกะ รอยพ่นทับนะ มาดูกันที่ด้านห้องโดยสารข้างหลังนิดหนึ่งโอ้แน่นมากเลยค่ะ อ่าลองซูมดูเห็นไหมคะ เหมือนใหม่สุดๆเลย คันนี้เป็นสภาพที่แบบว่าหายากจริงๆนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเป็นเจ้าของนะคะ ออกห้างจากป้ายแดงลำดับแค่มือเดียวนะคะ บุ๊กกุญแจครบนะคะ ประวัติศูนย์แท้ๆนะคะ ไมล์แท้เช่นกันนะคะ รองรับเชื้อเพลิงนะคะ คันนี้ก็คือ เป็นรองรับเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เบนซินล้วนด้วย แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สมานะคะ น้ำมันเติมได้ตั้งแต่อะไรล่ะ อี แปดห้า อี สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง หรือแก๊สโซฮอล์เก้าห้า ก็สามารถเติมได้ เชิญเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยเลย มาดูกันที่ด้านด้านท้ายรถกันนิดนึงนะคะสำหรับเจ้า Corolla Altis คันนี้นะคะ จริงๆถามว่ามันก็ไม่แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากโฉมก่อนหน้านี้เนาะสิ่งที่ change มาแล้วก็คือ เหมือนลักษณะไฟท้ายกับตรงกระจังหน้าแค่นั้นเอง แต่เอาจริงๆก็มันถามว่ามันก็ต้องแตกต่างกันนิดนึงถ้ามันไม่แตกต่างมันก็ มันก็เหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ แต่เอาเป็นว่าถามว่าสวยไหมสวยสวยกว่าเดิมด้วย ข้างหน้ามันแค่แบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนโคมไฟหน้าให้มันดูเล็กลง ส่วนไอ้ทางด้านหลังนะคะ ก็เปลี่ยนแค่ตรง ไฟท้ายอะค่ะ ให้มันดูยาวขึ้นแค่นั้นเองค่ะลูกค้าเห็นไหมคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเป็นเครื่องที่ สมรรถนะนี่แรงเร่งได้ดั่งใจ แต่สำหรับตัวพี่ตุ๊กเองจะใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย บอกก่อนว่า มันจะอืดๆนงๆหน่อยๆเนาะ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าพี่ตุ๊กนะ ถ้า up level นิดนึงเนาะ up ราคาขึ้นสักแสนสองแสนนะ เป็นพี่ตุ๊กใจพี่พี่เล่นพันแปดไปเลยดีกว่า มาดูกันที่ด้านฝาท้ายกันนิดนึงนะคะ อู้เขามีอะไรติดให้ท้ายรถ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะคะ สงสัยจะเป็นของจากเจ้าของเดิมมานะคะ แต่ว่าทางร้านเราก็ไม่มีการหยิบออกนะ ถ้าได้อะไรมาเราก็แถมให้ไปด้วย ว้าว เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เป็นโคมไฟ เดี๋ยวขออนุญาตซนนิดนึงนะคะ อยากรู้ว่าเขาให้อะไรมา อุปกรณ์ชาร์จแบต โอ้ดีเลยอ่ะ นี่อย่างดีเลยนะ แสดงเป็นของพรีเมียมที่ตอนเขาออกห้างป้ายแดงมานะ เจ้าของเดิมรู้สึกจะเนาะ ถ้าเก็บอย่างนี้ให้ถือว่าสุดยอดเลย อยากจะซนนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ขอรีวิวก่อน ถามว่าโอ๊ยพี่ตุ๊กทำไมรถคันอื่นไม่มีรีวิวแล้วหรอมารีวิวอัลติสโอ้ยจริงๆมันเป็นรถดีที่แบบอย่าลืมเลยนะ เอาจริงๆ คุณเห็นแท็กซี่ไหมที่เขาขับกันอ่ะสองกะขับกันแทบจะถึงแบบไมล์แทบจะตีกลับหลักล้านโลอ่ะรถแทบไม่ได้พักเลยนะ คุณเห็นป่ะ แล้วคันนั้นหนักกว่าคันนี้อีกนะ นั่นติดแก๊สด้วยนะ คิดดูแล้วกันว่าเครื่องอ่ะมันต้องทนสมบุกสมบันขนาดไหนอ่ะรองรับการใช้งานที่แสนจะทรหดและหนักหน่วงอ่ะ คุณเห็นแท็กซี่วิ่งในเมืองไหมคะ รถติดขนาดไหนอ่ะ เห็นไหมวิ่งใกล้วิ่งไกลขนาดไหนโหเอาอยู่ อ่ะมาดูกันที่ด้านฝาท้ายนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวถังสวยๆเลยค่ะ มีรอยกาวเหล็กนะคะ จากโรงงานมา ยางอะไหล่นะคะ มีมาให้ครบนะคะ ก็เป็นสเปคของมิชลินนะคะ ขนาดเป็นอ่าล้อแม็กของยางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อแม็กมาให้เลยนะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ มีไปให้ครบนะคะ ถ้าไม่ครบนะคะ ทักที่เซลล์มาได้เลย ต้องมีไปครบนะคะ คันนี้ครบแน่นอนนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยถาดฝาท้ายเนาะ แต่คันนี้จะไม่มีฝาท้ายพลาสติกมาให้นะคะ มาดูกันที่ด้านตะเข็บหัวน็อตกันนิดนึงนะคะ โอ้สวยเห็นไหมคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลย มาดูกันที่ซีลยางนะคะ ก็ยังนิ่มๆอยู่นะคะ ตรงปลาย โอ้บางจริงๆคันนี้พี่ตุ๊กให้ปีเลยการันตีเกรด เอ นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รถสวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม อีกทั้งมีกล้องถอยมาให้แล้วนะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะหลังก็มีมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันทางด้านห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไง จริงๆถามว่าที่เต็นท์ ที เค Good Car มีกี่คัน ถ้าเป็นโฉมนี้นะ รู้สึกจะมีคันสีน้ำตาลอีกคันนึง แต่ว่ามันจะได้กระจังหน้าเก่ากว่านี้นิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันทางด้านคันนี้ก่อน นี่คือสภาพห้องเครื่องนะคะ ของรถคันนี้นะ ฝาเครื่องยังสวยๆเงาฉ่ำสะอาดสะอาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราล้างมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็ล้างมานั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่สามมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดูยากเลย ดูง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะการที่เราล้างมาแล้วอ่ะ ลูกค้าลองดูได้เลยนะคะ ว่ารอยซีลรอยรั่วซึมของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่มีมาเลยนะ แล้วก็สายพานนะคะยังเป็นเส้นสีดำเงาอยู่นะคะ ยังไม่เป็นสีสนิมนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ทุกตัวนะคะ คือเป็นสภาพพร้อมใช้จริงๆ มาดูกันที่ด้านแก้มขวากันนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ยังบางๆอยู่เลยนะ ไม่มีรอยฉาบรอยอะไรนะคะ ฝากระโปรงก็ยังเดิมบางนะคะ หัวน็อตยังไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลย รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะคันนี้เช็คศูนย์ได้เลย โตโยต้าทั่วประเทศไทยเช็คได้เลยค่ะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะคะ ดูคลิปนี้แล้ว โอนเข้ามาเดี๋ยวพี่ตุ๊กพาไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านผลผ่านเดี๋ยวมีลูกน้องทีมงานนะคะ ขับรถไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านท่านเลย คานหน้าก็ยังสวยนะคะ สวยงามอยู่นะคะ อันนี้เป็นรอยปกตินะคะ ไม่ใช่รอยชนรอยอะไรนะคะ นี่คือแบบเป็นสภาพคานเดิมมานะคะ เห็นไหมคะ รูกลมเลยนะคะ คมอีกต่างหากนะคะ ดูเพจเช็คเพจได้เลย ไม่มีรอยโป๊นะคะ ไม่มีรอยยาแนวนะคะ หม้อน้ำก็ยังสวยๆนะคะ ยังไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ เห็นไหมคะรังผึ้ง คันนี้รับประกันสุดๆค่ะ แอร์หนาวมาก เดี๋ยวลองเปิดแอร์ข้างในดูแล้วจะรู้ว่าเย็นขนาดไหน พวกโลโก้มอกอะไรก็ยังมีครบตามมาตรฐานของโตโยต้านะจ๊ะ สวยจริง ตะเข็บแนวกันชนเห็นไหมคะ ยังไม่เพเยอเลยนะ แน่นๆเลย บอกแล้วว่าคันนี้สวยจริง ให้เกรด A เลย รถบ้านเกรด A เลยนะคะคันนี้ ด้านในเป็นยังไงมาชมกันค่ะทัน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  มาชมกันทางด้านภายในกันค่ะ กุญแจนะคะมีมาให้สองดอกนะคะ เป็นกุญแจในรูปแบบอ่ารีโมทนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มกด Push Start นะคะคันนี้ สตาร์ทรถสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอแอร์ทำงาน ด้วยอุณหภูมิที่ร้อนจัด วันนี้ต้องมีประมาณ สี่สิบ องศา up ได้นะ ในระหว่างที่เรารีวิว แต่งหน้าจะสวยก็จะนิดนึงอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคันนี้แอร์หนาวฉ่ำมาก นี่เปิดแป๊บเดียวสัมผัสถึงความเย็นได้เลยสำหรับคนที่ใจร้อนว่าแบบเป็นคนขี้ร้อนอะคันนี้ตอบโจทย์ของท่านมากนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คันนี้อันติสพี่ตุ๊กบอกเลยว่าสิ่งที่พี่ชอบคือห้องโดยสารมันกว้างมันไม่ได้แคบ แล้วมันเทียบ sizing แล้วมันเป็นรถที่ราคาประมาณอย่างเงี้ยค่ะห้าแสนกว่าบาทเนี่ยพี่บอกเลยนะ ได้รถขนาดห้องโดยสารค่อนข้างกว้าง แล้วก็เป็นรถที่ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ พี่ว่ามันเป็นกำลังเหมาะอะสำหรับที่จะหาไว้ขับขี่ไว้สักคันหนึ่ง แล้วก็คอนโซลมันจะออกแบบเป็นแบบสีดำตัดกับอันนี้หุ้มหนังนะคะ คล้ายๆกับตัวสเปคของ Fortuner เลยนะ ตัดด้วยเส้นด้ายเย็บอย่างสวยงามอะค่ะ บุมาอย่างดี เก๊ะนะคะ ยังสวยสะอาดอยู่เลยเห็นไหมคะ ระบบทำความเย็นนะคะ เป็นระบบดิจิตอลนะคะ มาพร้อมด้วย จอ Android นะคะ แท้จากโรงงานนะ เห็นที่มันมัวๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจอเสียนะคะ ลูกค้าเก่าเขาติดฟิล์มไว้ค่ะ ติดฟิล์มกันรอยไว้ สามารถรองรับนะคะ ได้หลายอย่างเลย มีทั้งกล้องถอยนะ เดี๋ยวจะเปิดกล้องถอยให้ดู เห็นไหมคะ มีกล้องถอยมาให้ มีระบบปฏิบัติการนะคะ ฟังเพลงนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ หรือเชื่อมต่อระบบบลูทูธก็สามารถทำได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นรองรับในเรื่องของการโทรศัพท์ภายในรถเนาะ speaker ก็มีมาให้ครบเช่นกันนะคะ มาดูกันที่ด้านพวงมาลัยนิดนึงนะคะ เป็นวัสดุนะคะ หุ้มหนังนะคะ หุ้มหนังมาแล้ว มาพร้อมนะคะ ระบบ multifunction นะคะ แล้วก็สิ่งที่มีมาให้เพิ่มเติมก็คือ Paddle Shift นะคะ สามารถปรับความเร็วนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลย เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งมาแล้วอยู่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยนะคะ วิ่งมาไม่เยอะนะ แล้วก็เป็นไมล์แท้ด้วย อันนี้พี่ตุ๊กกล้ารับประกันนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะ ภายในรถห้องโดยสารนะคะ บอกเลยว่าสวยสะอาดจริงๆคันนี้ คือไม่มีกลิ่นอับนะ แล้วก็เป็นเบาะหนังที่นั่งสบายสบายมาก เอาจริงๆคันนี้เบาะมันมันเป็นออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ มันมีปีกปีกตรงนี้ด้วยปีกรับตรงนี้ แล้วก็ที่ว้าวไปอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเบาะไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะคะ อันนี้ว้าวมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถปรับเอนได้ด้วยเช่นกันนะคะ กระจกออโต้นะคะ ข้อตินิดนึงนะคะ มีมาให้แค่บานเดียวนะคะ คือบานฝั่งคนขับนะคะ นอกนั้นก็ใจเย็นกันนิดนึงนะคะ เครื่องเสียงก็เพราะ แอร์ก็เย็นนะคะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ ตกแต่งด้วยดีไซน์เบาะหนังแท้ทุกตัวที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าในราคานี้คุ้มจริงๆค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงมาหลายแสนแน่นอน เดี๋ยวด้านหลังเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เบาะหลังนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลย คันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ ดูยังไงอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนก็ตาม ถ้าเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นสันหลังเต่าอะค่ะ นึกออกไหมคะ ลองไปสังเกตดูเนาะ แต่ก่อนพี่ตุ๊กก็ดูไม่เป็นนะ แต่ก็เคยสังเกตอยู่เหมือนกันว่าขับเคลื่อนล้อหน้ากับล้อหลังมันต่างกันตรงนี้นี่แหละ ตรงที่พักเท้าตรงช่วงข้างหลังนี่แหละ ถ้าขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ มันจะตรงนี้จะเรียบไปเลย เรียบติดพื้นไปเลย เบาะหลังนะคะ สามารถนั่งกันแบบโล่งๆเนาะ สามคนได้สบายๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีช่องนะคะ ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จนะคะ โทรศัพท์มือถือได้เนาะ แอร์หลังไม่มีนะตัวนี้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้ก็ยังสภาพสวยดีๆอยู่ ตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้ว่ามีลูกเล่นอะไรเยอะแยะเหมือนเจ้า Honda เนาะ แต่สิ่งที่มันได้มาคือความแข็งแรงสมบุกสมบันนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบความจุกจิกของการดูแลรถอ่ะ ควรควรอย่างยิ่ง หรือว่ากลุ่มอาชีพที่แบบเป็นเซลล์หรือว่านักขายหรือว่าอาชีพอะไรก็ตามที่อยู่กับรถตลอดนะคะ เราต้องขับรถตลอดนะคะ เหมาะมากที่จะต้องซื้ออันตินะคะ ไว้ใช้งานแน่นอนนี่พี่ตุ๊กการันตี อะไหล่ไม่แพงอะไหล่ถูกมาก เดี๋ยวข้อมูลกันทางด้านออกรถหรือจัดไฟแนนซ์เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันที่ท้ายรายการค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Corolla Altis คันนี้นะคะ เป็นยังไงเอ่ย น่าใช้ใช่ไหมล่ะ บอกเลยนะคะ ซื้อไปยังไงก็คุ้ม ขับไปยาวๆ ห้า ปี สิบ ปี หรือเก็บไว้ใช้สัก สิบห้า ปีนะคะ ตุ๊กมั่นใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของรถ หรือว่าเป็นคอนโซล ออปชั่น การตกแต่งภายในด้านในนะคะ หรือว่าจะอะไรก็ตามนะ พี่ตุ๊กบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถที่อมตะนิรันดร์กาลจริงๆ แล้วมันเป็นรถที่แข็งแรงนะคะ จะบอกว่าอะไรเดียสมรรถนะมันเป็นรถที่สมควรแห่งการเหมาะกับลูกค้าที่ไม่ค่อยเปลี่ยนรถบ่อยอ่ะ แล้วใช้รถยาวๆอ่ะ แล้วก็เป็นรถที่ไม่จุกจิก แข็งแรง สมบุกสมบัน แนะนำเลยว่าให้ซื้อเจ้าคันนี้นะคะ ไว้ใช้งาน ราคาคันนี้นะคะ เปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังราคาอีกครั้งนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ว่าลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ หรือว่าผ่อนยาวๆสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดก็สามารถทำได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรตอนนี้นะคะ โทรปรึกษาพี่ตุ๊กมาได้เลยนะคะ ยินดีดันได้ทุกอาชีพนะ ขอเพียงแค่ว่าแจ้งข้อมูลอันตามความเป็นจริงเข้ามานะคะสำหรับโปรคนใจร้อนนะคะ เอกสารครบรอรับรถภายในหนึ่งชั่วโมง ขับกลับไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากผิดพลาดทางด้านเทคนิคประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อติดตามสต็อกรถใหม่ๆของทาง TK GOOD CAR ได้ทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.